สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดยอดเงินประกันที่เธอทำใส่ชื่อลูกกระติก เปิดยอดเงินประกันที่แตงโมใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นชื่อลูกกระติก จากกรณีนางเอกสาวชื่อดังแตงโมนิดาที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ ถึงแม้เพื่อนๆของแตงโมที่อยู่บนเรือจะออกมาชี้แจงแล้วในหลายๆประเด็น แต่ชาวเน็ตก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่นัก ล่าสุดแม้กติกจะมีการนำพวงมาลัยมาไหว้แม่ของแตงโม แต่กติกก็ยังถกเถียงกับแม่ในวันเกิดเหตุอยู่ และส่วนแม่แตงโมว่าเธอได้ไปดูร่างของแตงโมแล้วแต่ทางนิติเวชปิดก่อน จนแม่ของแตงโมไม่ยอมให้อภัย หลังเห็นพฤติกรรมของกติกในครั้งนี้ ล่าสุดทางแอนนาได้ออกมาเผยผ่านทางอินสตาแกรมถึงประเด็นเรื่องประกันอุบัติเหตุว่า ชื่อผู้รับผลประโยชน์คือลูกบุญธรรม โดยระบุว่า คนคนนั้นจะรู้ไหมว่าโมใส่ชื่อลูกไว้รับผลประโยชน์ในประกันอุบัติเหตุ เธอควรรักเขาดูแลเขาเหมือนที่เขาดูแลและรักลูกเธอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ